เป็นโพธิ ถ้าถือว่าอย่าไปมอง ไม่มีเจ้ากรรมนายเวรของใครจริงๆ จริงไหม เพราะตัวเองก็เคยไปทำเขาไว้นั่น
อืม
มันถึงทำกันไปทำกันมา ถ้าไม่ยอมจบซะเองจบไหม ไม่จบโดนเขาขึ้นขืนเสียงมาถ้าเธอขึ้นต่อเนี่ยเขาก็ต่อไปอีก แล้วจะจบไหม ไม่จบ ดังนั้นคนที่ได้ฟังได้ยินแล้วจงมีใจกรุณา โอ้ เรามีโอกาสได้ฟังสัจธรรม มีโอกาสได้เจออริยะ ได้เจอองค์พุทธะ เขาไม่มีโอกาสได้เจอ แสดงว่าเขาต้องเวียนว่ายเป็นอารมณ์อย่างนั้น เป็นนิสัยเลวๆดีๆ เวียนว่ายลงอบายบ้างขึ้นเนินลงอีกกี่รอบ เราเจอสักเองก่อนแล้ว เราก็จะมีใจกรุณา โอ้โห สี่ยอมเป็นแบบอย่าง จบเป็นแบบอย่าง สละเป็นแบบอย่าง ออกเป็นแบบอย่าง อย่างนี้เป็นต้น เหมือนท่านไปบาหลีเห็นอินฮินดูเขาเป็นงั้นไง ก็เอาให้ไปเลย ให้โอกาสแม้ไม่ขอบารมีก็ให้ มีส่วนนะจะได้ออกจากกรรมจากเวรจากการบวงสรวงจากการต้องนั่นนั่นอย่างนี้ วิบาก เข้าใจไหม ไม่ใช่ว่าเราเสียเปรียบหรือได้เปรียบ แต่เป็นการให้โอกาส มีจิตกรุณา มีจิตยิ่งกว่าเขาเรียกมหากรุณา เห็นไหม ถ้าเขาเจอเหมือนเรา เขาคงจะไม่เป็นอย่างนั้น ถูกไหม ไม่มีใครอยากจะเป็นทุกข์ ไม่มีใครอยากจะตกต่ำ ไม่มีใครอยากจะลำบาก แต่ทำไมมันต้องเป็นอย่างนั้น ก็มันใช้กรรมกันน่ะ มันใช้กรรมกันน่ะ ทำไมคนนี้ต้องมาฆ่าคนนี้ คนนี้ต้องมาเดี๋ยวนี้ มันจองเวรจองกรรมมันหลายชาติ มันไม่ยอมยุติ ถ้าไม่ได้ประกาศการสละเมื่อกี้เห็นไหมท่านพาประกาศการจองเวรจองกรรมตั้งจิตอธิษฐานคิดแค่ แค่เธอไม่ชอบใจคนหนึ่งก็ได้เกิดไปหาคนนั้นละ
อืมค่ะ
เนี่ยต้องไปประกาศบ่อยๆ เพราะอย่างนี้ไงใจบางทีมันไปแล้วมันไปมันเร็วอ่ะ เราก็ต้องประกาศตามหลังเพื่ออะไรประกาศสละความเครียดแค้นจริงชังอคติความไม่พอใจ อะไรก็แล้วแต่ มันเป็นเชื้อเป็นเหตุหมด เงี้ย เข้าใจไหมงั้นเหมือนพระเทวทัตไม่ประกาศการตั้งจิตอาฆาตองค์พุทธะ ก็ตามมาเรื่อยๆ จนพระองค์หยุดไง พอหยุดแล้วไปไม่เป็นมันก็ต้องใช้เวรใช้กรรมของตัวเองอ่ะ มันเป็นผลสะท้อนกลับนะ ถ้าเขาถ้ายิ่งเธอยิ่งกรุณา ยิ่งใจเธอพอเธอวางปรงนะ จากแต่ก่อนอ่ะ อย่างเงี้ย สมมติว่ากรรมเวรอย่างเงี้ย อาฆาตกันมาอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรด่ากันไปด่ากันมายังพอได้อยู่ แต่คนนึงอ่ะ ไปเจออริยะ ไปเจอพระ ได้ได้ฟังในสิ่งที่ปรงที่วางและจิตใจพอเป็นยุติเป็น เขาก็อริยะเรื่อยๆ แล้วคนด่านั่นจะเจ็บมากกว่าเดิมไหม
ใช่
เออ มันก็ตีกลับเองกรรมมันจะผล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 เหมือนพระเทวทัตตีกลับจนต้องต้องรับวิบากกรรมหนักไง แล้วเธอจะไม่กรุณาเขาเลย จริงไหม มันอยู่ที่ว่าเราแล้ววันหนึ่งเราจะไปหมาดใครได้ไหม เราด่าคนนี้เห็นคนนี้เลวอยู่ตอนเนี้ย โอ้ยนี่เลวจังเลย แต่รับหลังเขาเดินไปไปเจอพระพาเขาหยุด ตัวเองก็คิดว่าเขาเลวอยู่อย่างนั้นอ่ะ ยึดติดว่าเขาเลวอยู่อย่างนั้น นิสัยเขาเป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ย
จริงค่ะ
แล้วไปด่าเขา เอ้าเขาพระเสร็จแล้ว ตัวเองก็ไม่รู้ตัวแล้ว โอ้โห โมฆะเลย ตัวเองลำบากกว่าเดิมอีก ดังนั้นประมาทใครไม่ได้ พลิกได้แป๊บเดียวจริงไหม องคุลิมานี่พลิกแป๊บเดียวแล้วเธอจะประมาทใครได้อะ
ค่ะ
ไปด่าหมาตอนนี้เผื่อหมามันเกิดมาเป็นคนแล้วมันสว่างก่อนแล้วทำไงอ่ะ จริงไหมล่ะมันอยู่ที่ว่าใครจะมีโอกาสได้เจอ เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นไม่ประมาทใครใครจะเร็วจะดีไม่ต้องไปตัดสินให้โอกาสเรื่อยๆผิดร้อยครั้งก็ให้โอกาสร้อยครั้งผิดอีกก็ให้อีกให้อีกจริงไหมลูกตัวเองผิดยังไงก็ยังให้โอกาส นับภาษาลูกชาวบ้านก็ต้องให้โอกาส ให้ไปเรื่อยจะเป็นโพธิอรหันต์เนี่ยมันต้องจบตามองค์คุณเนี่ยต้องอย่างเงี้ย ใจยิ่งกว่ากว้างอ่ะ คำว่าไร้ขอบเขตไม่ใช่แค่กว้างนะกว้างยังมีแคบ ไร้ขอบเขตนั้นไม่มีคำว่ากว้างหรือแคบไม่มีใครใจแคบใจกว้างหรอก อย่าไปให้ความหมายว่าคนนี้ใจแคบคนนี้ใจกว้างคนนี้ใจดีคนนี้ใจไม่ดีไม่ต้องไปให้ไร้ขอบเขตไม่มีความหมายว่างๆว่างๆไปเองเออต่อไปไม่ได้เลือกฝ่ายเลือกฝัก ไม่เข้าข้างใครหรอกก้าวข้ามหมดผิดถูกอ่ะลูกถูกแล้วก็แล้วแล้วไปผิดก็แล้วแล้วไปมันทุกหมดอ่ะทุกขังหมด ไม่มีใครถูกใครผิดจริงหรอกถูกวันนี้แสดงว่าผิดในอดีต ผิดในอดีตแสดงว่าถูกวันนี้ <laughs> ถ้าคนไหนไม่ยอมอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาลงอบายเดี๋ยวเขาดีเอง เพราะกรรมมันจะพาให้หยุด